เนี่ยครับ ให้ดูเลยครับ เมื่อกี้โทรศัพท์สายเข้าก็เลยหยุดไป นี่ไงโอ้ เป็นอย่างนี้เลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยอยู่ในกระสอบแล้ว อันนี้ก็ใส่กระสอบ โชะลงไป โอ้ นะครับ นี่คือ อันนี้ท่อแก๊ส ท่อเล็ก อันนี้ ท่อไฟ ความร้อนมันจะอยู่ข้างไฟจะลุกขึ้นมาข้างในเนี้ยไฟลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นอย่างเงี้ย แล้วก็ ความร้อนก็จะวนรอบ แล้วก็จะมันจะติดไม้พวกนี้นะครับ แล้วกลายเป็นถ่านโดยอบ ควันควันขึ้นมาก็มาเข้าไว้ในรูนี้ เข้าไว้ในตรงนี้ แล้วไปทะลุออกข้างล่าง ทะลุออกข้างล่าง ไฟก็จะติดจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนมาท่อนี้